ครับตอนนี้ก็มาถึงวัดช่องแสมสารแล้วนะครับ บรรยากาศในวัดช่องแสมสารนะครับ หนูเอา ดาวเรืองให้พ่ออันหนึ่ง เนี่ยจะได้เจริญรุ่งเรือง
ครับก่อนเข้าไปชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้ายทอง ออนทัวร์นี่นะครับเด้อ
ครับต้องมาแลกเหรียญก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าใต้ลอดโบสถ์นะครับ
ได้เหรียญลอดโบสถ์ก่อนไม่มีพิธีบอกนะครับ
ครับมีสวดมีอะไรอยู่ในนี้หมดเลยแลกเหรียญลอดโบสถ์
แลกเหรียญลอดโบสถ์ทางนี้นะคะท่านที่จะลอดโบสถ์
ครับไปลอดโบสถ์กันครับ ลอดโบสถ์กันครับ นี่ครับคือลอดใต้โบสถ์นะครับอันนี้ที่วัดช่องแสมสารนะครับ นี่ต้องเริ่มจากนี่ใช่ไหม นี่ เริ่มจากนี่ นะครับเหรียญที่เราแลกมาก็จะมาเริ่มใส่บาตรตรงนี้นะครับ
สมบัติวัฒนาถาวรยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
พระเสร็จแล้วครับออกนอกโบสถ์ มีลอดใต้โบสถ์นะครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปดู
ครับ นี่นะครับนักท่องเที่ยวมาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อ มาจากมาบตาพุดครับ
อ๋อมาตาพุธอ๋อนะครับผม
มาบตาพุดครับดีแฟนไม่ค่อยดีไม่สบายแล้วเลย
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดู
<laughs>
เองนะมาอยู่กับหลวงพ่อเลขสวย
ครับผมครับขอบคุณครับที่ถูก 12 ล้านนะครับผม
ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันด้านบนนี้ขึ้นเลยครับสวยไม่มีเลยครับ
เอาไหนดีหนู สองอันเนี้ย
รอสักครู่หนึ่งนะตัวเล็กนะ ตาให้ไข่ต้ม
ใจตรงกัน
ไข่ต้มไข่ต้มนี่ให้คนนี้
ค่ะ
อันนี้พี่นะ
เก่งหรือยัง
อันนี้ครับ
ครับผม
เก่งหรือยังเก่งมากให้สองฟองเลย
ไม่เก็บไม่หมดเลยพี่ 310
เอาแค่นั้นพอก่อนครับ
ต้มแล้วเอาไปกินนะกินเป็นยาสุขภาพแข็งแรงครับทำบุญ100 บาท
อยากขายอยาก เก็บ
เดินรอบ โบสถ์3รอบนะครับ ต้องท่องไปด้วยนะครับก็จะมีคาถาสวด
เต็นท์สีน้ำเงินไปเต็นท์รับวัตถุมงคลเลยจ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
วัตถุมงคลนะครับ เลี้ยวขวา นี่ครับหลังจากลอดเสร็จแล้วนี่ก็คือทางออกนะครับของโบสถ์นะครับ แต่บำรุงค่าน้ำเข้าไปไหม นี่ครับวัตถุมงคล หยิบไปเลยลูก3 องค์อ่ะ นะครับได้รับวัตถุมงคลแล้ว มีของให้บูชานะครับ ดูสิ
พอจ้ะ ขึ้นค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ โอ้ย นึกว่าเป็นหุ่นของจริงครับ ครับน้องเต่านะครับโอ้ยให้จับด้วยโอ้ย นี่ครับ <laughs> ให้จับฟอร์มนี่ ครับเสี่ยงมากครับ
เรื่องมุงหลังคา เพื่อสร้างศาลา
จบจากรำวงคืนนี้ขอให้โชคดีกันทุกท่าน
ครับสำหรับคลิปวัดเที่ยวพามาทำบุญที่วัดช่องแสมสารนะครับ คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะจะพาพี่น้องชมแล้วก็พาลอดโบสถ์นะครับเนาะ มาแล้วครับเด้อเชิญชวนมาเพราะว่า มันมีปีชงปีหยังก็มาสามารถลอดโบสถ์ได้ครับ ลอดโบสถ์เพื่อ บุญบารมีนะครับเนาะจะได้ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ภัยเพศภัยก็จะได้ปกป้องรักษาเฮานะครับเนาะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวอ้ายทองก็ติดตามไปทุกช่องนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละครับ